สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็พามานั่งเล่นกับเจ้าทุยน้อยนะคะ แหมท่ามกลางบรรยากาศท้องทุ่งนะคะ ค่ะมีดอกไม้อยู่ด้วยนะคะ อากาศกำลังดีเลยค่ะ ลมพัดเย็นสบายนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงเดือนเมษานะคะ ช่วงของสงกรานต์พอดีเลย แต่ว่าช่วงนี้นะคะก็พายุกำลังพัดผ่านนะคะ ก็ได้หางพายุมานิดๆหน่อยๆพอได้ รับลมเย็นสบายนะคะ ทุยน้อยนะคะ ก็พาไปกินหญ้าอิ่มแล้ว ตอนนี้ก็มานั่งพักอยู่ในร่มนะคะ ค่ะก็หาที่ผูกที่มัน มีวิวสวยๆนะคะ มีดอกไม้ มีต้นหญ้านะคะ เขาจะได้แบบนอนพักผ่อนให้สบายใจเขานะคะ ค่ะ ทุยน้อยตัวนี้ก็เป็นทุยน้อยที่เราคุ้นเคยนะคะ เป็นทุยน้อยที่เคยเข้าไปอยู่ในคลิปแล้วนะคะ หลายรอบหลายคลิปเลย แต่สภาพตอนนี้คือเขาไปเล่นที่โคลนมานะคะ ก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ เต็มหัวนะคะ พาเขาไปอาบน้ำล้างตัว แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มุดน้ำนะคะ ขี้โคลนก็เลยยังเกลอะอยู่บนหัวเต็มไปด้วยขี้โคลนนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาต้องการเก็บไว้นะคะ แมลงจะได้ไม่ต้องมาตอมหัวเขานะคะ หรืออย่างไร <laughs> ค่ะ นี่ก็เราไม่ห้ามเขานะ ความชอบของเขานะคะ เขาจะล้างตรงไหนออก เขาจะทำความสะอาดจุดไหนออกก็เรื่องของเขานะ จุดไหนเขาไม่อยากทำก็ปล่อยเขาไว้เนาะ ลุกแล้วค่ะ สงสัยจะหาเรื่องมากวนเรานะคะ อ๋อไม่ค่ะ อยู่ไม่ได้แล้ว มีเสียงรบกวนนอนไม่หลับ ไม่ได้พักผ่อน อยู่ไม่ได้แล้ว ไม่ เราไม่เล่นด้วย เพราะว่าโคลนมันยังไม่แห้ง <laughs> นี้ดีกว่า อยู่ห่างๆไม่ทำตัวเองให้มันสะอาดกว่านี้เนาะ มันอยู่ไกลสะบัดโคลนโดนเสื้อเนี่ย มันจะเปื้อน รู้ป่ะ แข็งกระด้างเลย จะพอกไว้ให้มันหนักไอ้นี่ทำไมก็ไม่รู้ ให้มันหนักหัว <laughs> ค่ะ พาชมดอกไม้นะคะ เป็นวัชพืชชนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็มีดอกสวยงาม แต่กลิ่นไม่โอเคค่ะ กลิ่นเหม็นเหม็นนะคะเพื่อน นู่นค่ะบัว ปลูกไว้ใกล้ๆกันเลยวันนี้ ไม่ไปไหนแล้ว เดี๋ยวมันร้อน ไว้ช่วงเย็นๆค่อยพาไปอ่าหาเดินเล่นหญ้า ร้อนไหม พี่น้อย มานอนมานั่งมา มา ไปยืนให้เมื่อยทำไม ถึงแม้ว่ามันจะเป็นวัชพืชของนาข้าวนะคะ แต่ว่ามันก็สวยนะ จังหน่อยเดี๋ยวเขาก็ไถกลบแล้วตรงเนี้ย มันก็จะเป็นปุ๋ย ค่ะ ก็เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ